มาแล้วครับผมพบกับผมนายหัวมหาชัยครับวันนี้ไม้ใหม่ฮะไม่สำหรับนายหัวครับผมนะนี่ได้มาจากสวนพันธมิตรครับนะขอบคุณนะครับที่ไว้วางใจนายหัวมหาชัยวันนี้ครับผมนะอ้าวขึ้นไม้สวยๆที่ไม้ที่แปลกตาครับใครที่สนใจโกสนครับผมนะวันนี้ให้ในกระถางแปดนิ้วครับสิบแถมหนึ่งในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับผมนะแล้วไม้แปลกใหม่ครับสำหรับนักสะสมวันนี้ไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียวครับผมนะเหมือนต้นนี้ครับไม้ฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับผม
มง
นี่ฮะมงคลทรัพย์ครับมงคลทรัพย์ครับผมนะสีสวยมากสีดีมากเลยทีเดียวลายเส้นใบชัดเจนเลยทีเดียวต้นนี้มงคลทรัพย์ครับผมนี่สวยๆแบบนี้เอากันไปได้เลยครับในกระถางแปดนิ้วกันเลยทีเดียวครับผมนะตามด้วยต้นนี้ครับ สายใยรักครับผมนะสายใยรักใบยาวใบสวยเลยทีเดียวครับสายใยรักกระถางแปดนิ้วแบบนี้ครับนี่เอ้ามีใครอยากรักใครครับเอาไปฝากได้เลยต้นนี้สายใยรักครับผมนะสวยๆเอาไปครับนะ
โอ้ จดชื่อ
แล้วตามด้วยต้นนี้ครับผม สุขฤทัยฮะนะ
อ่า
สุขฤทัยครับผมนี่สวยๆเอาไปครับนี่ฮะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีในกระถางแปดนิ้วกันเลยเดียวครับนะมีใครรับต้นไหนก็เอาไปครับวันนี้ไม้แปลกหูแปลกตาแต่สวยมากๆเลยเดียวเลยเอามาฝากครับส่วนต้นนี้ครับผมนะแท่งทองครับแท่งทองในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับนาสีเหลืองทองอร่ามกันเลยทีเดียวและตามด้วยต้นนี้นี่สวยมากเลยฮะเฉลิมกรุงครับผมดูสีน้องนางสิครับแหมใบสวยๆแบบนี้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับนะตามด้วยต้นต่อมาครับผมนี่ต้นสูงๆใหญ่ๆสักต้นครับผมต้นนี้ฮะเทพรักษาครับเทพรักษานี่ใบสวยๆงามๆแบบนี้ครับพี่น้องเอากันไปได้เลยครับกับเทพรักษานะฮะนะสวยๆอ่ะต้นต่อมาครับต้นนี้ฮะไม้แดดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมนะมหาราชครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับผมนะสามารถปลูกกลางแดดกลางแจ้งได้เลยฮะมหาราชครับผม นี่อ่ะต้นต่อมาต้นนี้ครับ ท่าพระครับ ท่าพระต้นนี้สองช่อกันไปเลยครับผมนะสำหรับสายสีเหลืองครับสวยๆแบบนี้เอาไปเลยท่าพระครับผมนะอ่ะต้นต่อไปต้นนี้
พระนางสัตยวดี
พระนางสัตยวดีครับผมมากกว่าจะออกชื่อได้ได้ว่าอ่ะต้นนี้ครับนะพระนางสัตยวดีครับนี่สวยๆเอาไปได้เลยครับนะไม้แปลกไม้ใหม่ครับนะใครอยากได้โกสนสวยๆครับนะ
ชื่อ อันนี้อะบุญพลาบุญพลา
บุญผลาครับ
พลาพลา
บุญผลา
เออ
แม่เอาจากไปฮะบุญผลาครับผม นะใครรับก็เอาไปได้เลยได้ต้นนี้กันไปเลยไม้ไม่ได้มีจำนวนนะครับนะเพราะว่าไม้นั้นสวยครับกว่าจะทำได้แต่ละต้นครับผมต้นนี้ฮะ
น้อมน้อมจิต
น้อมจิตครับนี่สวยๆแบบนี้ฮะน้อมจิตครับผมนะใบสวยๆเอากันไปได้เลยเป็นใบกลมยอดเดินดีแบบนี้สามารถโตได้ไวพี่น้องอ่ะจัดไปครับ
การะเกด
ตามด้วยต้นนี้การะเกดครับ
การะเกดดั้งเดิมอุตรดิตถ์
นะ นะดั้งเดิมฮะนะมาจากอุตรดิตถ์นะการะเกดฮะนะคนอุตรดิตถ์นี่เป็นคนตั้งชื่อให้การะเกดพร้อมกับนะเจ้าของเดียวกับแมวเสือไฟพี่น้องฮะนะแต่แมวเสือไฟเราไม่มีพี่น้องอ้าวต้นนี้การะเกดครับผมนะจัดไปฮะ
มาดี มาดีมีคุณ
มาดีฮะต้นนี้ครับนะมาดีมีคุณครับนี่โอ้โหชื่อมงคลมากเลยทีเดียวอ่ะจัดไปครับผมนะมาดีมีคุณครับสีสวยๆสีหวานๆแบบนี้จัดไปได้เลยตามด้วยต้นต่อมาครับ
อย่าลืมจดชื่อเนาะเราก็จำไม่ได้
อ่ะต้นนี้ฮะทองผาสุกครับทองผาสุกครับผมนะไม้สวยๆแบบนี้เอากันไปเลยฮะนะฟอร์มสวยมากครับทองผาสุกฮะ
อนันตชิน
ตามด้วยต้นนี้ครับอนันตชินฮะอ่ะเบอร์โทรฮะศูนย์หกสามหกเก้าเจ็ดสี่หกหกสี่ครับผมนะนี่อนันตชินครับผมนะ add ไลน์หรือโทรมาได้เลยครับต้นนี้
อันนี้ยังเป็นลูกไม้อยู่
ลูกไม้ครับผมนะยังไม่มีชื่อฮะนะสีสวยใบใหญ่ครับนะใครที่ชอบใบใหญ่ฮะเอาไปได้เลยลูกไม้ต้นที่หนึ่งครับผม
ปองคุณ
ฮะ
ปองคุณ
ปองคุณครับผมนะอ้าวนี่สวยๆแบบนี้ฮะปองคุณครับนะไม้สวยงามเลยทีเดียวครับนะดูขอบใบฮะนะใบสวยกันเลยทีเดียวปองคุณครับผมตามด้วยต้นต่อมา
นพรัตน์
นพรัตน์ครับนี่ดูใบฮะนะใบสวยฮะใบหยิกเป็นฝอยแบบนี้ฮะนะอ่ะมีใครรับก็เอาไปเลยนพรัตน์ครับผมนะอย่าลืมจดชื่อให้นายหัวด้วยนะฮะนะเพราะนี่คือไม้นะที่เข้ามาใหม่แล้วนะนายหัวยังไม่มีจำนวนนะฮะ
ผาสุก
ผาสุกครับผมนะนี่ผาสุกครับนะกัดสีเหลืองสวยงามครับผาสุกครับผมนะไม้วันนี้มีแต่ไม้ชื่อมงคลทั้งนั้นเลยครับผม
เจ้าชายทุหสาสัน
เจ้าชายทุหะสาสันครับแหมอย่าอ่านหลายรอบนะรอบเดียวพอฮะเจ้าชายทุหะสาสันครับนี่ครับผมนะไม้แต่ละต้นครับผมนี่ตับเจ้าชายฮะนะเอาไปได้เลยครับผมนะเจ้าชายฮะ
มันจะจำได้ อ่าสีหราช
นะตามด้วย
สีหราชเดโช
ตามด้วยต้นนี้ครับ สีหราชครับผมนี่
สีหราชเดโช
สีหราชเดโชครับผมนะเอาเอาไปฮะสีหราชเดโชไม้ฟอร์มสวยๆวันนี้ครับนะจัดไปครับผม
พันนาลัย
ตามด้วยต้นนี้ดูลายใบว่าสวยเลยทีเดียวพันนาลัยครับนี่ใบสวยๆแบบนี้จัดไปครับผมนะพันนาลัยครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางแปดนิ้วต่างหากจัดไปเลยทีเดียวครับผมนะรับรองรากเดินดีแน่นอนนะฮะนี่อ่ะต้นนี้
เจ้าฟ้าพร
เจ้าฟ้าพรนะ นะเจ้าฟ้าพรครับผมต้นนี้ฮะนะฟอร์มสวยๆแบบนี้เจ้าฟ้าพรครับ
ประกาศิต
ตามด้วยต้นนี้ฮะ ประกาศิษย์ครับผมนะนี่ประกาศิษย์สวยๆเลยทีเดียวครับผมนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับผมประกาศิษย์ฮะ
อันนี้คือผู้โชคดีค่ะ
ฮะ
ผู้โชคดี
ชื่อของเขาฮะนะใครได้ต้นนี้ไปเป็นผู้โชคดีเลยครับชื่อของเขาผู้โชคดีครับผมนะแม่ดูฮะนี่ฮะผู้โชคดีครับผมนะใครชอบไม้มงคลเอาไปเลยพี่น้องฮะคุณจะได้เป็นผู้โชคดีครับนะ
ชื่อ เออ เขาแตกดีนะ
นี่
แตกโดยแบบไม่ต้องทำฟอร์ม
อ่ะเป็นฟอร์มพุ่มด้วยนะ
แม่พระนางคงคา
แม่พระนางคงคาครับนี่ฮะน้ำไม้ใบยาวใบย้อยใบบิดเป็นเกลียวสวยๆแบบนี้ฮะนะใครที่สะสมไม้ใบ ยาวนะบิดเป็นเกลียวเอาไปได้เลยแม่พระนางคงคาครับผมต้นนี้นะฟอร์มสวยมากครับนะอ่ะต้นต่อมาฮะ
ไม้ทองคำ
ตามด้วยต้นนี้ครับนะใบเป็นลายจุดครับไม้ทองคำครับผมนะนี่สวยๆครับนะสูงด้วยนะไม้ทองคำครับผมนะใบเป็นลายจุดสวยๆแบบนี้เอาไปได้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับ
อ่ะเจ้าชาย เจ้าชายอรชุน
เจ้าชายอรชุนฮะหนึ่งห้าศูนย์เจ้าชายอรชุนนะฮะนะไม้ฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับผมจัดไปครับ
อ่ะฟอร์มใหญ่
เบอร์โทรฮะศูนย์หกสาม หกเก้าเจ็ด สี่หกหกสี่นะครับผมนะนี่แสงอาทิตย์ครับต้นนี้ฮะ แสงอาทิตย์ครับผมนะฟอร์มใหญ่ฮะนะมีสองช่อแล้วต้นนี้นี่ฮะแสงอาทิตย์ครับพี่น้องครับนะใครอยากจะให้มีสีแสงเจิดจรัสครับต้องแสงอาทิตย์เลยทีเดียวครับผมนะตามด้วยต้นนี้ขุนปานครับขุนปานครับผมนะอ่ะต้นนี้สวยๆเลยทีเดียวจัดไปครับกับขุนปานฮะแล้วต้นนี้ครับ
ขุนป่า ทองวิเศษ
ทองวิเศษครับผม มานี่สวยมากเลยนะทองวิเศษฮะ นะครับผมนะดูลายเส้นสวยสักขนาดนี้ครับพี่น้องฮะนะเอาไปดูแลต่อได้เลยฮะนะโชว์ลายเส้นนะต้นนี้นะตามด้วยต้นนี้ครับ นกภูระดกฮะนะนี่นกภูระดกเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาครับผมนะความสวยความงามนี่สองช่อเลยทีเดียวครับนกภูระดกฮะ
นี่กระถางแปดเหรอ ทั้งหมดเนี่ย
นะอ่ะ
โอ้
จัดไปครับผมแล้วต้นนี้ครับนะพิเศษฮะนะนี่
เติมเงิน
เติมเงินกายครับดูสีน้องนางดีครับนะจากสามร้อยห้าสิบให้ไปในราคาสองร้อยแปดสิบบาทจัดส่งฟรีครับนะเติมเงินกายต้นนี้ครับใบสวยมากพี่น้องฮะนะสีนี่จัดจ้านนะครับผมนะอ้าวมีใครรับก็เอาไปได้เลยเติมเงินกายครับสองร้อยแปดสิบบาทจัดส่งฟรีครับ แล้วต้นนี้ครับ
ลูกไม้
นี่ฮะ
หนึ่ง
ลูกไม้ครับผมนะมีเพียงหนึ่งเดียวครับสีสวยมากฮะนะนี่ฟอร์มสวยครับแล้วใบชี้ขึ้นด้านบนแบบนี้ครับนะฟอร์มสวยๆแบบนี้ให้ไปในราคาเพียง สองร้อยแปดสิบบาทจัดส่งฟรีครับผมนะเอาไปเลยครับต้นนี้ลูกไม้ครับผมนะสวยๆแบบนี้ครับนะอ่ะสูงด้วยนะพี่น้องนะประมาณเจ็ดสิบเซนครับผมแล้วต้นนี้ครับนะลูกไม้ต้นที่สองฮะนะ นี่สามห้าศูนย์นะสีสวยแบบนี้ครับลูกไม้ต้นที่สองสามห้าศูนย์ครับผมนะมีใครรับก็เอาไปได้เลยฮะไม้ฟอร์มสวยๆแบบนี้ลูกไม้ต้นที่สองครับ สามห้าศูนย์นะใครอยากได้ต้นไหนโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์หกสามหกเก้าเจ็ดสี่หกหกสี่ครับวันนี้นายหัวมหาชัยไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม